สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นำบรรยากาศช่วงใกล้จะค่ำนะคะ แต่ไม่ค่ำค่ะ ยังพระอาทิตย์ก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่าความสงบนะคะ ช่วงเวลานี้สงบนะคะเพื่อนๆ มีแต่เสียงลมเสียงโมบายค่ะ กับดอกไม้สวยงามนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ มาดับความร้อนค่ะเพื่อนๆ มาดับความร้อน พาให้รู้สึกเย็น เย็นขึ้นค่ะทุกคน สวยงามมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ร่มนะคะ จากแสงแดดแผดเผาทั้งวันนะคะเพื่อนๆ แดดแรงมากๆ แล้วก็อากาศร้อนที่สุดเลยค่ะทุกคน พอแดดร่มลมตกดอกไม้ก็สวยปลิวไสวค่ะทุกคน อดที่จะนำมาฝากไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ สู้แดดทั้งวันเลย สงสารจังเลย นี่เลยค่ะ ลมเย็นค่ะเพื่อนๆ ชบาน้อยของฉัน ชบาน้อยของฉัน อย่าหลุดลงมานะ อย่าหลุดนะตัวเอง <laughs> สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยดูลมพัดนะคะ ลมพัด นี่ นี่ อันนี้ ดู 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 ดูความน่ารักของดอกไม้นะคะทุกคน อยู่ได้ประมาณ 2-3 วันค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งช่วงนานค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ นี่ค่ะ รอออกนะคะ รอออกต่อเนื่องเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่เคยหยุดเคยหย่อนเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นชบานะคะเพื่อนๆ หามาไว้นะคะ สวยงามมากๆ มันเป็นความสุขทางใจนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ นี่ก็คือชวนชมสามสีก็ต้นเก่าต้นเดิมแต่ว่าดอกเนี่ยนะคะ ดอกนี่ไม่ได้ออกง่ายๆนะคะเพื่อนๆนี่สามสีนะต้องจารึก <laughs> สวยงามสำหรับพี่ชูนะคะ ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานนะคะทำคอนเทนต์ส่งนะคะ ส่งองค์กรของเรานะคะ ส่ง AI ส่ง Facebook นะคะ ทุกคนให้มีความสุขในการทำงานนะคะ ส่งพลังบวกบวกถึงเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม